หนึ่งในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทยที่หลายๆคนอาจจะเคยไปแต่ไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นอุทยานแห่งชาตินั่นก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยหรือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนั่นเอง จริงๆแล้วน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกในรัชกาลที่ 10 เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 129 ของประเทศ โดยได้รับประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2559
การเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย จากกรุงเทพไปจังหวัดสระบุรี ใช้ทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน ระยะทางประมาณ 108 กิโลเมตร จากตัวเมืองสระบุรีให้เดินทางไปบนทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ ผ่านอำเภอแก่งคอย ไปอำเภอมวกเหล็ก เป็นระยะทางประมาณ 36 กิโลเมตร จากนั้นจึงเลี้ยวซ้ายเพื่อเดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 2224 อีกประมาณ 12 กิโลเมตร ก็จะเจอที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอยู่ทางด้านขวามือ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ของท้องถิ่นโรงเรียนบ้านหัวป้าง สถานีก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี
ต่อไปเราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกันครับ
เราไปดูกันเลยค่ะ
พื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เป็นส่วนหนึ่งของป่าดงพญาไฟ มีลักษณะเป็นป่าดงดิบผืนใหญ่ ประกอบไปด้วย ป่า ภูเขา ลำเนาไพร มีธารน้ำหลายสายที่เป็นต้นน้ำของคลองมวกเหล็ก ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาย่อยของลุ่มแม่น้ำป่าสัก เป็นน้ำตกที่สวยงามตามธรรมชาติ บางแห่งเป็นป่าลึกที่สลับซับซ้อนทอดยาว เชื่อมโยงจากป่ามวกเหล็กไปถึงป่าเขาใหญ่ กั้นเขตภาคกลางและภาคอีสาน เมื่อปีพุทธศักราช 2434 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างทางรถไฟสายยาวที่สุด เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพกับภาคอีสาน และทรงตรัสถามชื่อของป่าแห่งนี้ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กราบทูลว่า ป่าดงพญาไฟ พระองค์ทรงสนพระทัยมาก และมีรับสั่งว่าป่านี้มีชื่อน่ากลัว จึงรับสั่งให้เปลี่ยนนามใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคล ชื่อ ป่าดงพญาเย็น เพื่อจะได้นำความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ผู้คนในวันข้างหน้า จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2499 ถึง พุทธศักราช 2500 รัฐบาลไทยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา สร้างถนนมิตรภาพ เริ่มจากสามแยกสระบุรี ตัดผ่านป่าดงพญาเย็น คู่ขนานไปกับทางรถไฟในบางตอน ทำให้ผืนป่าพญาเย็นในเขตอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ตัดขาดจากป่าผืนใหญ่ในเขตอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานข้ามภาค เดิมทีน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ได้ชื่อมาจากหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของน้ำตก มีชื่อว่าบ้านเสาน้อย
เมื่อครั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาปลูกป่า ได้สำรวจพบว่ามีน้ำตกอยู่ใกล้เคียง จึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกเสาน้อยตามชื่อหมู่บ้าน จนกระทั่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เนื่องจากมีน้ำตกจำนวน7ชั้น
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกชั้นที่1มีชื่อว่าน้ำตกก้านเหลืองค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกชั้นที่2มีชื่อว่าจำปีสิรินธร
และนี่ก็เป็นน้ำตกชั้นที่3นะคะ มีชื่อว่าลำพูป่าค่ะ
นี่ก็เป็นน้ำตกชั้นที่4ชื่อว่ายางนา
และนี่เป็นน้ำตกชั้นที่5นะคะ มีชื่อว่ามะแฟนค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกชั้นที่6มีชื่อว่ามะฝ่อ
และนี่ก็เป็นน้ำตกชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่7มีชื่อว่ามะเดื่ออุทุมพรค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ